สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้าหรือ 7 Years From Now ใน part ที่ 29 กันแล้วนะครับ ก็ใกล้จบเต็มทีแล้วเนาะสำหรับเกม7 Years From Now นะครับ ก็ใกล้จบละอีก 11 chapter ก็จะจบแล้วนะครับ ก็ จากคำเตือนตอนที่แล้วนะครับ เราเนี่ยได้รู้ความจริงมาว่า พ่อของอิจิคิเนี่ย พ่อของอาจารย์อิจิคิเนี่ยได้ฆ่าผู้อำนวยการคนก่อน เราจะมาดูกันนะครับว่าจุดประสงค์ในการฆ่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ฆ่าไปทำไม เป็นการหักหลังกันเองหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go ในเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ก็ว่าใกล้จบแล้วเนาะสำหรับ chapter ที่ 29 ละ ตอนนี้ใกล้จบละ ใกล้จบแล้ว ดีใจนะครับ ดีใจที่ใกล้จบ อ่ะ มาแล้วนะครับ คุณพ่อของอาจารย์อิจิคิ chapter ที่ 29 นะครับ คุณพ่อของอาจารย์อิจิคิเนี่ย เป็นผู้ฆ่าในการขี้คุยซูมคนก่อนเหรอ แต่อิจิคิเนี่ย แต่อิจิคิซังก็ตายอยู่ในอุบัติเหตุด้วยไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ แล้วก็ยัง เอาเป็นว่าอย่ารู้ เอาเป็นว่าเธออย่ารู้เลย เอ้า เอ๊ะ ยังไงฉันก็แค่นักข่าว ฉันไม่ควรพูดเรื่องอะไรที่กำกวม ที่ฉันคาดเดาไว้ให้เธอฟังเลย คาดเดาเหรอครับ แต่ก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเถอะครับ นิดเดียวก็ยังดี มาเป็นแค่สมมติฐานข้อหนึ่งของฉันจากการรวบรวมค้นหาข้อมูลน่ะ สรุปก็คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นการคาดเดาของฉัน ขอโทษนะ เธอเริ่มเรื่องนี้ไปเถอะ งั้นล่ะครับ ถ้าคุณปู่พูดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรละครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ผมว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องในแน่ๆ ถ้าเป็นเรื่องจริง คงแตกหักกันละมั้ง ใช่คิดเหมือนกันเลย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ มันคงหักหลังกัน หรือว่าไม่ก็หักหลังใส่กันอ่ะ แต่ก็คิด ถึงจะคิดไปก็ไม่มีความหมายสินะ ยิ่งเจ้าตัวพูดว่าเป็นเกณฑ์การคาดเดาของตัวเองด้วยสิ สรุปคือผู้อำนวยการที่คุณสุคนก่อนเนี่ย กับคุณพ่อของอาจารย์อิจิคิตายในอุบัติเหตุนั้น อย่างนั้นครั้งนั้น แต่ที่รู้ก็คือพวกคุณพ่อของอาจารย์อิจิคิเนี่ยทำการวิจัยก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลนี่สินะ อย่างนั้นก็หมายความว่า สิ่งที่ไม่เป็นพอที่ทำให้ผู้อำนวยการย้อนเวลากลับไปนั้นได้ก็คือ ก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ เฮ้อกลับบ้านดีกว่า ผมว่านะย้อนกลับไปเพราะคณะเว้ย ผมเดาว่าอย่างนั้นเพราะคณะแน่ๆเพราะว่า คณะเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของอาจารย์คนปัจจุบันเว้ยผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ซึ่งมันไม่น่าที่จะอันนั้นได้หรอกจริงนะ ผมว่านะให้เดาอ่ะก็คือ น่าจะย้อนเพื่อไปหานั้นดีกว่า เฮ้อพรุ่งนี้ก็วันที่3เลยสินะ ตั้งแต่วันที่4ก็ไม่รู้แล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วพรุ่งนี้ตอนบ่ายนิคุ ก็คงตั้งใจจะแอบเข้าไปในนั้นแน่ๆ ถ้าคุยกับผู้อำนวยการ แล้วก็คงเหลือแค่พรุ่งนี้เช้าสินะ นะครับไดอารี่ของผู้อำนวยการ รูปที่เหมือนผีที่อยู่ตรงหน้าปกนี่ ใครเป็นคนวาดกันแน่นะ เด็กผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะ เอาละอธิษฐานดีกว่า ขอร้องล่ะครับขอให้พูดเกลี้ยกล่อมกับผู้อำนวยการให้สำเร็จด้วยเถิด เอาละ นอนดีกว่า โอเคนะครับก็ และวันนั้นฉันก็ฝันอ้าวฝันเนาะ ฝันว่าอะไรจ๊ะ โอ้โห โอ้สุดยอดไปเลยเฮ้ๆ นี่เธอมาเจอห้องแบบนี้ได้ไงเนี่ย ก็ตอนที่หลายรูปดูอ่ะฉันก็มองหาอะไรไปเรื่อยแล้วก็มาเจอเข้าน่ะ มันดูพังมากเลยนะเนี่ย คงไม่มีใครใช้แล้วล่ะ นี่มันอะไรน่ะ อาจับนะ เออ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคิดว่าน่าจะเป็นของสำคัญน่ะ อยู่ตรงนี้ก็ด้วยเหรอ งั้นไม่จับดีกว่า ว่าแต่เธอไม่ถ่ายรูปเหรอ จะถ่ายเดี๋ยวนี้แหละ งั้นเสร็จแล้วเอาไปให้ทุกคนกันเถอะ น่าสินะ งั้นฉันต้องถ่ายสวยๆแล้วล่ะ พยายามเข้าอย่าพลาดนะ รู้สึกตื่นเต้นจัง มุมนี้ดีไหมนะมุมนี้ดีไหมนะฮ่าฮ่ามุมไหนก็ได้แหละ งั้นทางต่อถ่ายแล้วกันเอ๊ะ ถ่ายรูปนี่มันหน้าที่ของเธอนะเอาอีก แล้วก็ฮารุโตะแล้วมีหน้าที่อะไรอ่ะ มีหน้าที่สวดมนต์อธิษฐานหรือมั้ง งั้นอธิษฐานสิ ขอร้องล่ะครับขอให้เอาอีกถ่ายรูปออกมาสวยๆด้วยเถิด อุ๊บฮ่าฮ่าฮ่าเธอนี่แปลกจริงๆนะ อ๋อวันต่อมานะครับวันที่31มีนาคมวันพุธนะครับ ย้อนเวลาไปตอนที่ผมอยู่ห้องเก่าฝันเหรอ เอาละไปโรงพยาบาลดีกว่า เราฝันถึง RE บ่อยมากเลยอะจริงๆเนาะ ผม เพราะว่า RE เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็น เพื่อนที่ดีที่สุดของฮารุโตะเลยนะแต่ก็มาตาย จริงสิต้องแวะไปอธิษฐานที่บ่อน้ำเก่าๆก่อนดีกว่า นะครับ แต่ก็เสียดายอะที่ RE ตายก็เพราะตัวเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะที่ตายเพราะตัวเรา เพราะว่าเรายังไม่มีหลักฐานแน่ชัด ก็คงน่าจะจริงแหละ ขอให้ผู้เกลี้ยกล่อมกับผู้อำนวยการให้สำเร็จด้วยเถิด เอาละ ว่าแต่พรุ่งนี้ก็ถึงวันสำคัญที่เซ็นสัญญากันไว้แล้วแต่ดอกไม้อะก็ไม่นานก็ไม่น่าบาน ก็ไม่น่าบาน ก็ไม่น่าบานเลย คงไม่มีเวลาจริงๆสินะแต่เธอไม่รู้เหงาเหงาเลยและทำงานต่อไปตั้งแต่เช้ายังเย็น เมล็ดพันธุ์งั้นเหรอแต่เธอไม่รู้เหงาเลยและทำงานบ้านต่อไปตั้งแต่เช้ายันเย็นเอา เมล็ดพันธุ์ ใช่แล้ว ตอนนั้นน่ะไม่ใช่เป็นกาแฟแต่เป็นเมล็ดพันธุ์สินะ เมล็ดของดอกจิโย อิกุสะ นั่นก็หมายความว่าโรงพยาบาลเนี่ย กะจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์ของดอกจิโย อิสุกะทั้งหมดให้เป็นของตัวเองสินะ เพราะงั้นเมื่อ7 ปีก่อนดอกจิโย อิกุสะเนี่ยจะบาน อยู่ ตรงนั้นเลยโดนถอนออกไปหมด ว่าแต่ทำไมทั้งที่ใกล้ถึงฤดูใบไม้ผลิก็ไม่เคยเห็นบานเลยสักครั้ง แต่ดอกที่บานที่เป็นแบบบานทุกๆ7 ปีเนี่ยมันเป็นดอก อาคิซึนะ เดชิโกะแบบธรรมดาสินะ แต่ที่จำเป็นต่อการฆ่าเวลาเนี่ยคือดอกจิโยอิคุสะแบบพิเศษที่จะมาบานทุกๆ11 ปี โรงพยาบาลเนี่ยสะสมชนิดไหนกันนะ หรือว่าทั้งสองแบบเลย แต่ก็เอาเหอะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเกลี้ยกล่อมผู้ในการสักหน่อย เฮ้ย จะเกลี้ยกล่อมยังไงดีนะ หรือว่าต้องขอร้องไปตรงๆเหมือนกับคนเกลี้ยกล่อมหัวหน้าฝ่ายดี อ้าวดิคุฮารุโตะว้ายตกใจหมดเลย ฮ่าฮ่าเนี่ยละกันนายเนี่ยตกใจไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เรียกกูทำไมนายมาถึงอยู่นี่ล่ะ งั้นเหรอ เฮนากะบอกสินะ ใช่แล้ว ฉันได้ยินมาจากโฮนากะว่านายอยู่ที่นี่ บอกว่า ถ้าเดินมาจากที่เนี่ยเจอฮารุโตะนะรู้ดีจริงๆเลยนะ ก็ระหว่างฉันเนี่ยเดินมาก็เจอซากิด้วยอาจจะตามมาทีหลังนะ แล้วนายทำอะไรอยู่ล่ะ คิดเรื่องความฝันเมื่อวานเนี่ย เรื่องนั้นน่ะเหรอ คงคิดเรื่องก็คงช่วยอะไรไม่ได้จะไม่ใช่หรือไงความฝันมันก็มีหลากหลายนะ นั่นถ้าไม่ใช่ความฝันล่ะ อะไรกันล่ะ เมื่อวานนายก็บอกว่าการข้ามเวลามีอยู่จริง แล้ววันนี้นายมาพูดว่าไม่ใช่ความฝันอีกเหรอ ก็ไม่ว่า จะเป็นยังไง แต่ฉันก็คงคิดวิธีเกลี้ยกล่อมก็ไม่ถูกหรอกนะ นั่นสินะ ก่อนอื่นในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีผู้อำนวยการก็คงจะไปให้เพื่อนของเขาที่เป็นหมอสารภาพความจริงออกมาละมั้ง สารภาพความจริงนายพูดจริงเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า ก็พูดจริงครึ่งลึกเล่นครึ่งนะแต่ก็อาจจะไปมีบังคับข่มขู่กันที่บ้านก็ได้นะ เพื่อที่จะแย่งอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต่อการข้ามเวลามานะ บังคับข่มขู่เลยเหรอ งั้นเหรอนั่นหมายถึงการทำร้ายร่างกายกันเหรอ แต่นั่นก็เป็นเพื่อนกันนะ ทั้งๆที่การข้ามเวลาสามารถทำได้จริง แต่เพื่อนที่กลับปิดบังเอาไว้เนี่ย ถ้าแบบเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็คงไม่แปลกหรอกมั้ง ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เถอะ ก็จริงนะ ถึงจะทำแบบนั้นก็คงไม่แปลกอะ ที่ไม่ทำแบบนั้นก็เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำไงล่ะ ผู้อำนวยการนะก็คงรู้เรื่องเกี่ยวกับการข้ามเวลาแทบทุกอย่างแหละสินะ จริงๆด้วยสินะ แล้วก็อีกก้าวเดียวผู้อำนวยการก็จะทำการข้ามเวลาได้สำเร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ไม่เพียงพอกันแน่นะ อยากจะรู้เรื่องอะไรกันแน่อะ หรือว่า เอ๊ะ ไม่แน่ว่าอาจจะกลับบ้านก็ได้นะ กลับกันเหรอ มันหมายความว่ายังไงอะ ความจริงแล้วอ่ะผู้อำนวยการอ่ะแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการข้ามเวลาเลยก็ได้ อาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าการข้ามเวลาเป็นยังไง กูว่าลิคูอะมันแปลกๆอ่ะ ก็คือมันน่าจะย้อนเวลาเหมือนกับฮารุโตะ แต่ว่ามันไม่บอกแค่นั้นเอง น่าจะเป็นอย่างนั้น ฮ่าฮ่า ผู้อำนวยการอาจจะไม่รู้อะไรเลยเหรอในงั้นเหรอ แต่ฉันคิดว่า ทำให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้ ก็เลยคิดว่าอาจจะมีอะไรที่ไม่เพียงพอน่ะ แต่ก็คงไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะ โอ้โห จบไปแล้วนะครับสำหรับ chapter ที่ 29 ความฝันอันเล็กน้อยนะครับ ก็สรุปมาแล้วนะครับว่า เรายังไม่รู้นะครับว่ารีคูอ่ะมันย้อนเวลาจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมเดานะ มันน่าจะย้อนเวลาเหมือนกัน แต่ว่ามันเพียงแค่ไม่บอกว่า เฮ้ย กู เฮ้ย ฮารุโตะ กูก็ย้อนเวลาเหมือนกันนะ อะไรเงี้ย มันก็ไม่บอกหรอก แต่ที่จริงมันย้อนเว้ย ผมเดานะ อันนี้แค่สันนิษฐานว่ามันน่าจะ คือมันน่าจะย้อนเวลาเหมือนกับฮารุโตะแน่ๆ ชัวร์ 100% โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใกล้จบเต็มทีนะครับ เหลืออีก 11 chapter ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter ที่ 30 เจอกันใหม่ใน chapter ที่ 30 See you again ครับผม